สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบอกกล่าวข่าว DSI ค่ะ พบกันทุกสัปดาห์นะคะ สัปดาห์ละ1ครั้งในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะ กับชิดาชนิดาศรีอมรศาสตร์เจ้าหน้าที่จากส่วนเครือข่ายการป้องกันการเกิดอาชญากรรมคดีพิเศษ กองนโยบายและยุทธศาสตร์กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ ทุกสัปดาห์นะคะชิดาจะนำข่าวสารภารกิจความเคลื่อนไหวของ DSI มาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ สามารถติดตามได้ 2 ช่องทางค่ะ ช่องทางแรกคือทางเพจ Facebook นะคะ DSI Network ใครที่ติดตามช่องทางนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันนะคะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะ คือทางเครือข่ายสื่อสารมวลชนของเรานะคะ ทาง BMC TV ค่ะ ก็สามารถติดตามได้เช่นเดียวกันนะคะ สัปดาห์นี้ก็มีอีกหลากหลายประเด็นนะคะ ที่นำมาฝากกันทั้งความคืบหน้าคดีแล้วก็เรื่องใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความคืบหน้าของกรณีการถล่มของตึกสตง.นะคะ ก็มีความคืบหน้ามาฝากกัน รวมไปถึงการจับกุมเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์วันนี้มี 2 เคสด้วยกันนะคะ ที่จะนำมาเล่าให้ฟัง มาติดตามความคืบหน้าการถล่มของตึกสตง.แล้ว DSI เนี่ยเข้าไปทำคดีนี้นะคะ แล้วก็เป็นคดีพิเศษด้วยนะคะ โดยความคืบหน้าล่าสุดก็มีการออกมาให้ข้อมูลนะคะ จากผู้ที่รับผิดชอบคดีค่ะ เกี่ยวกับความคืบหน้าผลการดำเนินงานนะคะ โดยทางร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิลังสายรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ และเป็นโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ แล้วก็ยังเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษที่ 32/2568 เป็นกรณีการสอบสวนดำเนินคดีความผิดตามพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวหรือว่านอมินีนะคะ ในกรณี กิจการร่วมค้าที่ก่อสร้างอาคารสตง.ที่ถล่มช่วงแผ่นดินไหวนั่นเอง โดยล่าสุดนะคะ ที่ประชุมคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษก็ได้มีการสรุปผลการดำเนินการสอบสวนคดีพิเศษที่ 32/2568 แล้วนะคะ โดยที่ประชุมเนี่ยก็ได้มีความเห็นทางคดี เห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาในคดีนี้ที่เกี่ยวกับนอมินีนะคะทั้งหมด 5 รายด้วยกัน โดยเสนอต่ออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ และดำเนินการส่งสำนวนการสอบสวนไปยังพนักงานอัยการแล้วค่ะ ต่อมานะคะ ที่ประชุมเนี่ยก็ได้ดำเนินการแยกสำนวนการสอบสวนออกเป็น 2 สำนวนค่ะ สำนวนแรกนะคะเป็นเกี่ยวกับการดำเนินคดีการประกอบคดีการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวหรือว่านอมินี ซึ่งต่อเนื่องหรือเกี่ยวพันกับที่ส่งอัยการไปแล้ว และอีกสำนวนค่ะเป็นสำนวนที่ 2 เป็นการดำเนินการสอบสวนความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐก็คือหัวประมูลนั่นเอง โดยมีการแยกเลขคดีพิเศษนะคะเป็นคดีที่ 58/2568 2568 คดีดังกล่าวนะคะ พนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้ทำการสอบสวนก็พบว่ามีพฤติการและหลักฐานเกี่ยวกับการดำเนินการควบคุมงานของบริษัท PKW ที่ปรากฏว่าในส่วนของบุคลากรพบว่ามีการปลอมลายมือชื่อและอ้างชื่อบุคคลอื่นซึ่งไม่เป็นไปตาม TOR มาดำเนินการเสนอราคาเพื่อให้ได้รับการคัดเลือก ซึ่งคุณสมบัติของบุคลากรตาม TOR นั้นหมายถึง บุคลากรที่ผู้ยื่นข้อเสนอได้นำมาเสนอต่อสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน จะต้องเป็นบุคคลที่มีคุณวุฒิประสบการณ์อันจะสามารถควบคุมงานได้จริง ตลอดจนการทำงานได้เสร็จสิ้นตามวัตถุประสงค์ การที่ผู้ต้องหากับพวกได้ใช้กลอุบายหลอกลวงนำชื่อของบุคคลอื่น โดยที่จะเต็มใจหรือไม่เต็มใจหรือไม่มีการเข้าร่วมงานจริง ภายหลังที่ได้รับงาน ซึ่งก็เป็นเจตนาที่เห็นได้ชัดว่ามิได้มีความสุจริตในการจะเข้าเสนอราคากับหน่วยงานของรัฐ โดยร่วมกันใช้กลอุบายหลอกลวงเพื่อหวังผลประโยชน์อันเป็นเงินที่ได้จากการรับงานโดยไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและประเทศชาติค่ะ ถ้าอธิบายง่ายๆก็คือเอาชื่อคนอื่นมาสวมนะคะ เอาชื่อคนอื่นเนี่ย มาเซ็นอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งไม่เป็นไปตามคุณวุฒิประสบการณ์ต่างๆที่กำหนดใน TOR นั่นเอง นะคะ จากหลักฐานตรงนี้นะคะ จึงมีการกล่าวหาดำเนินคดีกับบริษัท PKW รวมแล้ว 6 คนตามมาตรา 4 และมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ นอกจากนี้นะคะมีบุคคล 2 รายขอปกปิดนามนะคะ ได้กล่าวหาเจ้าพนักงานของรัฐ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินโครงการก่อสร้างอาคารสตง.แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มค่ะ 1. กลุ่มผู้บริหารองค์กรอิสระ 2. กลุ่มคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการโครงการจ้างออกแบบ จ้างก่อสร้างและจ้างควบคุมงานทั้งหมด 10 คณะ และ 3. กลุ่มคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ ซึ่งกรณีดังกล่าวนะคะก็เป็นการกล่าวหาเจ้าพนักงานของรัฐกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ จึงอยู่ในหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการปปช.ที่จะไต่สวนและวินิจฉัยตามมาตรา 28 ประกอบมาตรา 61 และมาตรา 30 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตค่ะ และคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษก็จะดำเนินการส่งสำนวนดังกล่าวไปยังสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.โดยเร็วที่สุดนะคะ เรื่องนี้นะคะก็จะมีในส่วนการดำเนินการของ DSI แต่อีกส่วนหนึ่งต้องส่งปปช.ค่ะ เพราะว่ามันมีการกล่าวหาว่ามีข้าราชการมีคนของรัฐเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับการก่อสร้างอาคารสตง.ตรงนี้นะคะ เรื่องของการทุจริตอะไรต่างๆ ดังนั้นเราต้องส่งสำนวนตรงเนี้ยให้กับทางปปช.ด้วยนะคะ อันนี้เป็นภาพรวมของความคืบหน้าคดี ของสตง.นะคะ แต่ยังไม่จบนะคะ ล่าสุดนะคะ DSI ค่ะได้มีการนำนายวูค่ะ ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีนอมินีตึกสตง.ถล่มตรงนี้นะคะ ส่งให้กับพนักงานอัยการแล้วค่ะ ตามที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ ได้มีการสอบสวนกรณีตึกสตง.ถล่มนะคะ เกี่ยวกับ ความผิดตามพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวหรือว่านอมินีในคดีพิเศษที่ 32/2568 นะคะ ทางอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษก็มีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาในฐานความผิดตรงนี้นะคะ 6 ราย คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษก็ได้ส่งสำนวนการสอบสวนไปยังอัยการตามกฎหมาย และพนักงานอัยการก็มีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหา 6 ราย ตามความเห็นของ DSI ด้วย จากนั้นนะคะนายวูสัญชาติจีน ซึ่งเป็นบุคคลที่มีหมายจับตามที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ขออนุมัติหมายจับต่อศาลอาญาเป็นผู้ต้องหาที่ 6 ในคดีนี้ ได้มามอบตัวกับพนักงานสอบสวนค่ะ คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษจึงได้ทำการรับตัวเอาไว้แล้วก็ควบคุมตัว และแจ้งข้อหาเป็นคนต่างด้าวที่ฝ่าฝืนประกอบธุรกิจที่คนไทยยังไม่มีความพร้อมที่จะแข่งขันในการประกอบกิจการกับคนต่างด้าว โดยไม่ได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้า และคณะกรรมการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวตามบัญชี 3 วงเล็บ 10 การก่อสร้างให้ความช่วยเหลือ หรือสนับสนุนการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว โดยเป็นคนต่างด้าว ซึ่งยินยอมให้ผู้มีสัญชาติไทยหรือนิติบุคคลที่มิใช่คนต่างด้าว เพื่อให้คนต่างด้าวหลีกเลี่ยง หรือฝ่าฝืนการประกอบธุรกิจ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้า และคณะกรรมการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวตามบัญชี 3 วงเล็บ 10 การก่อสร้าง อันเป็นความผิดทางอาญานะคะหลายมาตราเลยนะคะ ตามพระราชบัญญัติประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว และแจ้งสิทธิ์ให้กับผู้ต้องหาได้ทราบนะคะทำการสอบสวนปากคำผู้ต้องหา และเนื่องจากการสอบสวนดังกล่าวพนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้สอบสวนเสร็จสิ้นแล้วค่ะ จึงได้นำตัวผู้ต้องหาส่งไปยังพนักงานอัยการเพื่อพิจารณา มีคำสั่งตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาต่อไป เป็นความคืบหน้าทั้งหมดในกรณีตึกสตง.ถล่มที่อยู่ในความรับผิดชอบของ DSI นะคะ เรื่องของการลงไปตรวจสอบเกี่ยวกับการลักลอบนำเข้า สิ่งของที่เป็นของเสียอันตรายนะคะ เข้ามาในประเทศไทยนะคะ โดย DSI เนี่ยก็ร่วมกับทางกรมศุลกากร กรมโรงงานอุตสาหกรรม รวมไปถึงการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะคะ ลงไปตรวจสอบ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยสิ่งที่นำเข้ามาลักลอบนำเข้ามาเนี่ย เป็นของเสียที่ส่งผลต่อประเทศชาติ รวมไปถึง เป็นอันตรายที่ลักษณะว่าเข้าข่ายผิดอนุสัญญาบาเซลด้วยค่ะ โดยทางเจ้าหน้าที่ของ DSI กรมศุลกากร กรมโรงงานอุตสาหกรรม และการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ไปร่วมกันตรวจสอบสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ เข้าข่ายเป็นของเสียอันตรายภายใต้อนุสัญญาบาเซลจำนวน 36 ตู้คอนเทนเนอร์ น้ำหนักรวมนะคะ 736 ตันนะคะ ไปตรวจสอบที่สำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพนะคะ ตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับการป้องกันและปราบปรามการนำเข้าของเสียอันตรายค่ะ เพื่อความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและประชาชน ก็ได้มีการสั่งการให้กรมศุลกากรเฝ้าระวังการลักลอบนำเข้าสินค้าที่เข้าข่ายเป็นของเสียอันตราย ภายใต้อนุสัญญาบาเซล โดยการดำเนินการในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นความร่วมมือนะคะ ระหว่างหลายหน่วยงานรวมถึง DSI ด้วยนะคะ ที่เข้าเพื่อควบคุมการนำเข้าสินค้าของเสียอันตรายภายใต้อนุสัญญาบาเซล ทั้งนี้ค่ะก็ได้ตรวจสอบตู้สินค้าตกค้าง ระบุในใบตราส่งสินค้าเป็น zinc concentrate จำนวน 36 ตู้คอนเทนเนอร์ น้ำหนักเนี่ย 700 กว่าตัน ประเทศต้นทางก็คือโมร็อกโกนะคะ โดยสินค้าค่ะมีลักษณะเป็นผงละเอียดสีน้ำตาลมีกลิ่นฉุน บรรจุอยู่ในถุงกระสอบ ตรวจสอบโดยเครื่องเอ็กซเรย์นะคะ ก็ไปพบว่ามีปริมาณธาตุโลหะหลักเนี่ยเป็นสังกะสีถึง 32.2% เหล็ก 13.5% และมีการปนเปื้อนของโลหะหนักอย่างตะกั่ว 1.24% แคดเมียม 890 ppm และพลวง 540 ppm ตรงนี้เข้าข่ายเป็นของเสียอันตรายตามอนุสัญญาระหว่างประเทศที่ควบคุมการเคลื่อนย้ายของเสียอันตรายข้ามแดนนะคะ เพื่อป้องกันการถ่ายโอนของเสียอันตรายจากประเทศพัฒนาแล้ว มายังประเทศกำลังพัฒนา ตรงนี้ก็คืออนุสัญญาบาเซลนั่นเอง กรณีนี้นะคะถือว่าเป็นความผิดค่ะ ตามพระราชบัญญัติวัตถุอันตรายนะคะ แล้วก็ยังผิดประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยหลายข้อเลยนะคะ สำหรับของเสียดังกล่าวนะคะ ทางกรมศุลกากรจะผลักดันออกไปค่ะ เอากลับไปนะคะ พร้อมบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการป้องกันไม่ให้สินค้าอันตรายเข้ามาในประเทศ เพื่อความปลอดภัยและสุขอนามัยที่ดีของประชาชนอย่างยั่งยืนนะคะ ทั้งนี้สถิติการจับกุมนำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์ เศษพลาสติก สังกะสีออกไซด์ในปี 68 นี้นะคะ ก็จะมีขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจับกุมได้ถึง 37 ราย 500,000 กว่ากิโลกรัมค่ะ เศษพลาสติกจับกุมได้ 13 รายจำนวน 400,000 กว่ากิโลกรัม สังกะสีออกไซด์จับกุมได้ 2 รายค่ะ กว่า 490,000 กิโลกรัมนะคะ โดยทางกรมศุลกากรก็จะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลการข่าวต่างๆ และตรวจเข้มการนำเข้าส่งออกอย่างเคร่งครัดต่อไปนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะถือว่าเป็นอันตรายต่อประชาชนคนไทยอย่างมากเลยนะคะ เพราะเป็นลักษณะฝุ่นละเอียด การที่จะสูดดมหรือนำเข้าสู่ร่างกายมันค่อนข้างง่าย แล้วส่งผลต่อสุขภาพร่างกายโดยตรงเลยนะคะ ใครที่พบเห็นเบาะแสในลักษณะนี้ก็อยากให้แจ้งกันเข้ามานะคะ ที่สายด่วน 1202 ก็ได้นะคะ ที่ DSI เราก็จะบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบให้เร็วที่สุดค่ะ มีไปจับกุมผู้ต้องหาที่ลักลอบนำเข้ารถหรูเข้ามาในประเทศไทยอีกแล้วนะคะ เรียกว่าเกือบทุกสัปดาห์เลยนะคะ ที่ชิดานำข่าวเกี่ยวกับการจับกุมนำเข้ารถหรูเนี่ยมาทุกสัปดาห์เลยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย DSI ให้ความสำคัญค่ะ เพราะ1เคสเนี่ยเวลาลักลอบนำเข้ามาเนี่ยทำให้ประเทศเนี่ยสูญเสียภาษีเป็นจำนวนมากนะคะ อย่างเคสนี้เนี่ย เป็นการจับกุมกรรมการบริษัทนำเข้ารถหรูนะคะ แล้วก็เสียหายถึง 6 ล้านบาทค่ะ ศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าวได้จับกุมนายพิทยาค่ะ เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา และเป็นผู้ต้องหา ในคดีพิเศษนะคะที่ 10/2562 ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่กระทำผิดฐานร่วมกันนำของที่ผ่านหรือกำลังผ่านพิธีการศุลกากร เข้ามาในราชอาณาจักรโดยหลีกเลี่ยงหรือพยายามหลีกเลี่ยงการเสียอากร โดยเจตนาจะฉ้ออากรที่ต้องเสียสำหรับของนั้นๆ ตามพระราชบัญญัติศุลกากร ทางเจ้าหน้าที่นะคะก็สามารถไปจับกุมได้ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง แขวงลาดพร้าว เขตลาดพร้าว กรุงเทพมหานครค่ะ โดยชุดจับกุมนะคะก็ทำหน้าที่ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะคะ โดยมีการแจ้งข้อกล่าวหาและสิทธิ์ต่างๆ ตามกฎหมายรวมถึงแจ้งว่าจะต้องมีการบันทึกภาพและเสียงอย่างต่อเนื่องในขณะจับกุมและควบคุมตัว จนกระทั่งส่งให้กับพนักงานสอบสวนคดีพิเศษนะคะ หลังจากนั้นนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวไปดำเนินการตามกฎหมายตามขั้นตอนต่อไปค่ะ สำหรับผู้ต้องหารายนี้ค่ะเป็นกรรมการ บริษัทนำเข้ารถหรูรถนิสสันสกายไลน์เข้ามาในไทย มีลักษณะว่าสำแดงราคาซื้อขายรถยนต์ดังกล่าวเนี่ยให้เป็นเท็จ คือต่ำกว่าราคาซื้อขายที่แท้จริง เป็นเหตุให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีการคำนวณภาษีออกมาแล้วเนี่ย ทำให้ รัฐเนี่ยได้รับความเสียหายนะคะ ภาษีขาดไปถึง 6,200,000 กว่าบาท ทำให้ทาง ตรงนี้นะคะได้รัฐเนี่ยจำเป็นจะต้องเร่งดำเนินการเข้าไปติดตามสืบสวนสอบสวนแล้วก็จับกุมเลยนะคะ การดำเนินการติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับคดีในคดีพิเศษเนี่ยก็ถือว่าเป็นนโยบายหลักของ DSI นะคะที่จะต้องให้นำตัวกลุ่มผู้ต้องหาเหล่านี้เนี่ยตามหมายจับเนี่ย มาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้เร็วที่สุดค่ะ ยังมีการจับกุมอีก2เคสแต่ว่าเป็นเรื่องของเครือข่ายพนันออนไลน์นะคะ เคสแรกนะคะไปจับกุมผู้ค้าขายส้มตำค่ะ แต่นอกจากขายส้มตำแล้วเนี่ย ยังมีลักษณะว่ารับจ็อบเปิดบัญชีม้าให้กับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ด้วยค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการสืบสวนจนเจอตัวนะคะ แล้วก็ไปจับกุมมาได้ค่ะ โดยศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าวได้จับกุมนายประสิทธิ์อายุ 60 ปีนะคะ เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา ซึ่งกระทำผิดฐานฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน โดยสามารถไปจับกุมได้ที่บริเวณหน้าบ้านซอยงามวงวาน 43 แขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่ เจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาและสิทธิตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและบันทึกภาพบันทึกเสียงอย่างต่อเนื่อง ขณะจับกุมตัวและควบคุมตัว จนไปส่งพนักงานสอบสวนคดีพิเศษนะคะ จากนั้นนะคะทางเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบคดีก็นำตัวไปดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ คดีนี้อยู่ในความรับผิดชอบของกองคดีเทคโนโลยีและสารสนเทศ เป็นคดีพิเศษที่ 128/2566 ค่ะ ซึ่งนายประสิทธิ์ตรงนี้นะคะที่เป็นผู้ต้องหานะคะก็มีอาชีพเป็นพ่อค้าขายส้มตำค่ะ แต่ไม่ได้ขายส้มตำอย่างเดียวค่ะ รับจ็อบเปิดบัญชีธนาคาร เพื่อรับโอนเงินถอนเงินจากบัญชีให้กับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ด้วย ก็คือบัญชีม้านั่นเอง ไปพบว่ามีรับโอนถอนเงินอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณ 20 ครั้งค่ะ รวมมูลค่าหมุนเวียนเนี่ย 5,286,000 บาทนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำการสอบปากคำสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป อีกหนึ่งเคสค่ะ เป็นอีกหนึ่งเครือข่ายนะคะ เป็นเครือข่ายแม่มนค่ะ สามารถจับกุมได้เพิ่มเติมอีกหนึ่งรายนะคะ ซึ่งเครือข่ายนี้เป็นเครือข่ายใหญ่ในพื้นที่ภาคกลางค่ะ ศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าวไปจับกุมนายชัยสิทธิ์นะคะ เป็นผู้ต้องหาเครือข่ายแม่มนตามหมายจับศาลอาญา ที่กระทำผิดฐานร่วมกันเข้าถึงบัญชีธนาคารของบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ของตนเอง ร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณา หรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่น ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน ร่วมกันฟอกเงินนะคะ โดยทางเจ้าหน้าที่จับกุมได้ที่บริเวณหน้าบ้านตำบลประดู่งามอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาสิทธิ์ต่างๆตามกฎหมายและบันทึกภาพบันทึกเสียงอย่างต่อเนื่องในขณะแจ้งจับกุมและควบคุมตัวนะคะ ตรงนี้นะคะที่ชิดาเล่าให้ ฟังนะคะเกี่ยวกับขั้นตอนต่างๆ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายนั่นเอง จากนั้นก็ควบคุมตัวส่งเจ้าหน้าที่ค่ะ สำหรับคดีนี้เป็นคดีพิเศษที่ 76/2566 ของกองคดีเทคโนโลยีและสารสนเทศนายชัยสิทธิ์เนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นแอดมินค่ะไม่ได้เปิดบัญชีม้านะคะแต่ตรงนี้เป็นแอดมินโดยตรงเลยให้กับเว็บพนันออนไลน์เครือข่ายแม่มนซึ่งเครือข่ายนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะเป็นเครือข่ายใหญ่มีเงินทุนหมุนเวียนกว่า 2,000 ล้านบาทนะคะ ตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังคงขยายผลอย่างต่อเนื่องหากพบว่าใครเข้ามาเกี่ยวข้องกับเครือข่ายแม่มนดำเนินการจับกุมทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นแอดมินหรือบัญชีม้าหรือจะเป็นเล็กๆน้อยๆก็ตามนะคะดำเนินคดีทั้งหมดนะคะมาที่การรับเรื่องราวร้องทุกข์กันบ้างนะคะ สำหรับเรื่องร้องทุกข์เรื่องแรกนะคะ เป็นกรณีชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ มาร้องทุกข์กับ DSI ค่ะ เนื่องจากว่ามีการ เสียหายจากการแพ้คดีกว่า 223 ล้านบาทค่ะ ที่อาคารกรมสอบสวนคดีพิเศษ พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้มอบหมายให้นางสาวอรุณศรีวิชาวุฒิผู้อำนวยการกองบริหารคดีพิเศษนะคะ รับเรื่องร้องเรียนจากรองศาสตราจารย์พิเศษพลโทดร.วีระวงศ์สรร ประธานกรรมการชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด ขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อยค่ะ กรณีการบริหารงานของคณะกรรมการสหกรณ์ทำให้ชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด ได้รับความเสียหายกว่า 223 ล้านบาท จากโครงการจัดหาโปรแกรมสหกรณ์ออมทรัพย์เพื่อสมาชิก ที่มีไว้เพื่อใช้ ในกิจการของสหกรณ์เครือข่ายในหลายจังหวัดทั่วประเทศ โดยหลังจากนี้นะคะทางกองบริหารคดีพิเศษในฐานะหน่วยงานกลางด้านคดีของกรมสอบสวนคดีพิเศษ จะดำเนินการประมวลผลข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย เสนอต่ออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษมีคำสั่งพิจารณามอบหมายหน่วยงานต่อไปนะคะ อีกหนึ่งเรื่องราวร้องทุกข์นะคะที่มาร้องทุกข์กับ DSI นะคะเป็นความเดือดร้อนที่จังหวัดนครราชสีมานะคะบอกให้ตรวจสอบหน่อยเกี่ยวกับการขออนุญาตก่อสร้างสนามบิน กลางถนนรันเวย์ทับทางสาธารณะในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่อาคารกรมสอบสวนคดีพิเศษพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้มอบหมายให้พันตำรวจตรีวรานันท์ศรีล้ำผู้อำนวยการกองคดีคุ้มครองผู้บริโภคโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษรับเรื่องร้องเรียนจากนายภัทรพงศ์สุภักษรหรือว่าทนายอั๋นบุรีรัมย์นะคะ ได้มายื่นขอให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการขออนุญาตสร้างสนามบิน กลางถนนรันเวย์ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาว่าเป็นการลุกล้ำที่ดินสาธารณประโยชน์ประเภทประชาชนใช้ร่วมกันหรือบุกรุกที่ดินสปก.หรือไม่ ตรงนี้นะคะทางโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้มอบให้ทางสำนักงานเลขานุการกรมรับหนังสือเอาไว้ และส่งเรื่องให้กับกองบริหารคดีพิเศษในฐานะหน่วยงานกลางด้านคดีของกรมสอบสวนคดีพิเศษไปประมวลข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายต่างๆก่อนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาส่งให้กับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ มีคำสั่งมอบหมายหน่วยงานในการดำเนินการต่อไปนั่นเองนะคะ ก็เป็น2เรื่องที่ DSI ที่ รับเรื่องร้องทุกข์มาไปตรวจสอบนะคะแต่ว่าก็ต้องรอขั้นตอนการตรวจสอบสักเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะปิดท้ายที่กิจกรรมดีๆค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ของ DSI นะคะไปร่วมนะคะเป็นอาสาเย็บเต้านมเทียมเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ สำนักงานเลขานุการกรมได้มีการจัดโครงการ DSI อาสาเย็บเต้านมเทียม เพื่อผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมปี 2 นะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 47 พรรษา วันที่ 3 มิถุนายน 2568 และเพื่อให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ร่วมแสดงความจงรักภักดี สร้างประโยชน์ให้กับสังคม ตลอดจนเป็นการเสริมสร้างลักษณะที่ดีนะคะ และก็เป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร โดยการเย็บเต้านมเทียมจำนวน 100 เต้า เพื่อมอบให้กับชมรมผู้ป่วยมะเร็งเต้านมแห่งประเทศไทย โดยมีร้อยตำรวจเอกทัศน์เลาทวี เลขานุการกรมเป็นผู้กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมโครงการนะคะ จัดขึ้นที่ห้องรับรองกรมสอบสวนคดีพิเศษชั้น 2 อาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ค่ะ แล้วก็ยังได้รับเกียรติจากนางสาวธนัชชาคงสายศิลป์ผู้แทนจากชมรมผู้ป่วยมะเร็งเต้านมแห่งประเทศไทย มาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการตรวจเช็คมะเร็งเต้านมด้วยตนเองเบื้องต้น และเป็นผู้แทนชมรมรับมอบเต้านมเทียมที่เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนำไปส่งต่อให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมทั่วประเทศต่อไปค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่ DSI เราตั้งใจทำขึ้นมานะคะเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเต้านมค่ะ นี่ก็เป็นข่าวสารที่ชีดานำมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะยังขอย้ำเตือนภัยนะคะ เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ ยังคงระบาดอยู่นะคะ ในการแอบอ้างชื่อของเจ้าหน้าที่ DSI โทรไปบอกว่าคุณมีคดี โทรไปบอกว่าคุณจะต้องโอนเงินมาให้เราตรวจสอบให้กดลิงก์ add ไลน์แล้ววิดีโอคอลตรงนี้ยืนยันนะคะว่า DSI ไม่มีนโยบายนี้ค่ะ ถ้าเจอในลักษณะนี้ให้กดตัดสายทิ้งได้เลย อย่ากดลิงก์อย่ารับวิดีโอคอลจากใครเด็ดขาดที่อ้างตนเป็นเจ้าหน้าที่ DSI นะคะ เพราะว่าเหล่านี้เป็นมิจฉาชีพค่ะ สุดท้ายนี้ฝากติดตามรายการของเรานะคะ 2 ช่องทางค่ะ ทางเพจ DSI Network และ BMC TV นะคะ ขอบคุณทาง BMC TV ที่อนุเคราะห์เวลาในการออกอากาศให้กับเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ชิดาชนิดาศรีอมรศาสตร์ เจ้าหน้าที่จากส่วนเครือข่ายการป้องกันการเกิดอาชญากรรมคดีพิเศษกองนโยบายและยุทธศาสตร์กรมสอบสวนคดีพิเศษต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ